สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ขออนุญาตจัดให้กับแฟนแมนยูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำข่าวเชลซีและข่าวสเปอร์ให้ต่อนะครับ ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับ เกมการแข่งขันที่เหลือ ผมเชื่อว่านะครับแฟนแมนยูเนี่ยคงนึกถึงแต่คำว่าเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รอการตัดสินกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมสุดท้ายนะครับ ก็ใครจะคว้าตั๋วอีกสองใบ หัวข้อในวันนี้นะครับ ดูเลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะมีเกมการแข่งขันนะครับ ในวันพฤหัสพรุ่งนี้ เวลาตีสองสิบห้านาทีเป็นเกมที่ยาก เกมที่จะไปเยือนกับคริสตัลพาเลซเนี่ย ยากครับ ไม่ง่ายผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ควรเสมอด้วย เก็บชัยชนะอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งฟอร์มล่าสุดของคริสตัลพาเลซเราก็จะเห็นไปแล้วนะครับว่าทีมเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแมนยูต้อง top form การบุกไปเจอกับคริสตัลพาเลซไม่ง่ายนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เกมที่เหลืออีกสองเกมพฤหัสยี่สิบสาม หรือคืนวันพุธนะครับ คืนวันพุธหน้านู้นเวลาเที่ยงคืน แมนยูเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด นัดนี้เล่นในบ้านต้องสามแต้มครับ เวสต์แฮมเนี่ยต้องดูในนัดต่อไปว่ารอดตกชั้นหรือไม่ ถ้ารอดตกชั้นเขาก็จะเล่นสบายมากขึ้น แต่ถ้าเวสต์แฮมต้องหนีการตกชั้นในนัดที่จะไปเยือนแมนยู แมนยูเหนื่อยแน่นะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยแข่งขันพร้อมกันหมดเวลาสี่ทุ่มนะครับ ทางทรูวิชั่นหมดเลยนะครับ แข่งพร้อมกันหมดเลย ออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ ถึงในวันนั้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับ ปิดลีกอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บตลาดเปิดเลยครับ ตลาดนักเตะเปิดทันทีก็สามารถย้ายทีมได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมเพิ่มไปเลยนะครับ นัดสุดท้ายของแมนยูสำคัญที่สุด บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ในมือทันที อันนี้นะครับ แต่ถ้าแมนยูเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับ แล้วเลสเตอร์ซิตี้สะดุด พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นของแมนยูแน่นอน ผมไม่พูดถึงเชลซีแล้วนะ อ่ะดูดูดูสามทีมเลยดีกว่า เพราะตารางมีสามทีม เลสเตอร์ซิตี้นะครับ จะเล่นในวันพฤหัสเหมือนกันเที่ยงคืน เล่นก่อนแมนยูด้วยดิ เออ เลสเตอร์เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โอ้โห ผมบอกเลยโอ้โหเลยนะครับ เพราะว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ในพื้นที่ลุ้นบอลยุโรป ฟอร์มการเล่นในบ้านสุดยอด เกมเยือนไม่ธรรมดา งานหนัก หลังจากนั้นนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า สี่ทุ่ม ไปเยือนสเปอร์ ไปเยือนสเปอร์ในเวลานี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเกมเยือนของเลสเตอร์ซิตี้เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากกับการจะเจอกับสเปอร์แน่นอน และเกมสุดท้ายต้องวัดกับแมนยูนี่แหละสุดสำคัญนะครับส่วนเชลซีเมื่อคืนอ่าชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าชนะนะ เพราะเขานับกันที่สกอร์นะครับเชลซีน่าจะมีโอกาสคว้าอันดับสามค่อนข้างที่จะแจ๋วที่สุดนะแต่อย่าสะดุดแล้วกันนะครับเชลซีเนี่ยเอาชนะนอริชซิตี้ได้เมื่อคืนนี้นะครับก็ ขึ้นหลังอันดับสามไว้นำห่างไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็ วันพฤหัสนี้วันพุธเนี่ยคืนนี้ ตีสองสิบห้า เล่นในบ้าน ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ย เคยนะครับเคยความผิดหวังเกิดกับเชลซีในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ ยังคงจำกันได้ใช่ไหมครับ ตอนนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยลุ้นลุ้นแชมป์ด้วยแต่เกมนี้ เชลซี ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับการไปเยือนลิเวอร์พูลในนัดนี้เนี่ยเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใส่เต็ม max แน่นอนนะครับเพราะว่าคือคือคล็อปเนี่ยไม่เคยอ่อนอยู่แล้วนะครับ ก็จะสนุกครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามเนาะเออ แมตช์สุดท้าย เชลซีเจอกับวูฟแฮมตันโอ้โห สุดยอดเลยคู่นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าวูฟแฮมตันเนี่ยถ้าลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เขาจะต้องเก็บชัยอีกสองนัดถ้าเกิดเขาทำได้จริงๆขึ้นมาเนี่ยแมตช์สุดท้ายนี่เล่นถวาย โอ้โห เล่นเต็มที่อ่ะเอาตรงๆเลยเนาะฉะนั้น นี่คือสามตารางใครตั๋วยุโรปอีกสองใบใครจะคว้าไปนะครับก็คืนนี้ ดูก่อน ดูก่อนเลยว่าอ่าโอ้ยคืนนี้อุ้ยผมนี่อยากจะให้แข่งแย่ละนะครับคืนพฤหัสเนาะ พูดไปพูดมาเดี๋ยวงงอีกนะครับก็ตามนี้นะครับสดที่ True Vision นะครับก็นี่คือใครจะคว้าตั๋วไปนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ที่ Manchester United จะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับเอาทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับ เจ้าบ้านนะครับผู้รักษาประตูเป็นกรุยต้านะครับคู่เซนเตอร์เป็นซาโก้กับแดนนะครับแบ็คขวาเป็นวอร์ดแบ็คซ้ายเป็นฟานวานโฮสนะครับ มิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลนะครับเป็นมิลิจิวิกนะครับคู่กลางเป็นแม็กอาร์เธอร์กับรีดเวลนะครับ สามประสานแนวรุกนะครับก็จะเป็นวิลเฟรดซาฮาอันเดอร์สทาวเซนและ อายิวนะครับเวลานี้นี่ซาฮานี่ โหดผมบอกได้เลยโหดไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือน Manchester United นะครับก็สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับดาบิดเดคาเป็นผู้รักษาประตูนะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นแม็กควายกับลิดิเลิฟ แบ็คขวาเป็นบิสซาก้าแบ็คซ้ายเป็น ดาอาเป็นวิลเลียมนะครับ ลุคชอนี่ต้องเช็คความฟิตก่อนนะครับส่วนมิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลเนี่ยเป็นมาติดกับพ็อกบานะครับสามประสานในรุกเป็นแรดฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันเดสและอาจจะเป็นโอกาสของเดนิเจมส์นะครับซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเมสันกรีนวูดเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเมสันกรีนวูดต้องการเวลาพักผ่อนบ้างนะครับก็จะไปตัวจริงกำศึกหนักไม่ไหวหน้าเป้าต้องส่งครับอองโตนี่มาเซียลฮอตสุดยอดนะครับก็นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งแมนยูนะครับ การทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้สำคัญนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยก็วิเคราะห์มาอย่างดีแล้วนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกมาเอาชนะคริสตัลพาเลซได้สองประตูต่อศูนย์นะครับความที่แมนยูมีแรงจูงใจที่จะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะเป็นแรงกดดันสำคัญที่ทำให้แมนยูเนี่ยบุกมาชนะคริสตัลพาเลซได้ในขณะที่คริสตัลพาเลซเนี่ยอาจจะไม่ลุ้นอะไรแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือโปรแกรมการแข่งขันของ Manchester United นะครับก็ติดตามติดตามชมได้ทาง True Vision นะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็ขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับเข้าสู่สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับว่าวันนี้มีข่าวเด็ดอะไรบ้างนะครับข่าวใหญ่ในวันนี้ของแมนยูนะครับคงไม่พ้นเรื่องราวของแรดฟอร์ด แมนยูเนี่ย ไม่มีทางเลยที่จะปล่อยให้แรดฟอร์ดเนี่ยย้ายออกจากทีมแน่นอนนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับโปรเจกต์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการรั้งซูเปอร์สตาร์การรั้งซูเปอร์สตาร์ของเขาเนี่ยยังไม่สามารถรั้งได้เนื่องจากเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์เนี่ยค่าเหนื่อยสูงมากแต่การรั้งซูเปอร์สตาร์ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเสริมนักเตะระดับเดียวกันน่ะระดับโลกเข้ามาช่วยเสริมทีมก็จะทำให้สามประสานแนวรุกของปารีสเนี่ยสุดยอดครับวันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมองไปที่มาคัสแรดฟอร์ดนะครับผู้ที่ยิงไปทั้งหมดสิบหกประตูกับอีกแปดแอสซิสต์นะครับจากการลงสนามยี่สิบแปดนัดให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ สถิติของแรดฟอร์ดสิบหกประตูกับอีกแปดแอสซิสต์เนี่ยโดนใจปารีสแซงต์แชร์แมงมากๆนะครับก็อยู่ในระดับเดียวกับคิลิเอน เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์นั่นเองนะครับ ผมใช้คำว่าโทมัสทูเคิลแล้วกันว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นรูปแบบการโจมตีที่สมบูรณ์มากเลยนะของปารีสอะถ้าได้แรดฟอร์ดจริงนะครับคราวนี้เนี่ย แฟนแมนยูเริ่มจะไม่ค่อยเชื่อหรอกว่า ปารีสจะได้เพราะอะไรล่ะเพราะแรดฟอร์ดไม่มีทางเลยที่จะย้ายออกจากแมนยูเพราะเขาแฮปปี้กับแมนยูนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยผมพูดถึงเรื่องเงินก่อน เงินเนี่ย เป็นตัวสำคัญเลยเพราะว่าแรดฟอร์ดจะย้ายออกในราคาที่เกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่นอนครับ นี่เดี๋ยวรอดูอัปเดตอีกครั้งนะว่าปารีสจะทำจริงหรือเปล่าถ้าจริงเนี่ยอาจจะเห็นสถิติโลกใหม่ก็ได้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับรายละเอียดที่ตกลงชัดเจนไปอยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วก็คือ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ ค่าเหนื่อย สองจุดเจ็ด ล้าน ปอนด์ต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็นเงินที่สูงสำหรับนักเตะวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับค่าย้ายตัวนี้ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เนี่ยค่าเหนื่อย สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่มากสำหรับเด็กวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับส่วนการย้ายทีมแบบเป็นทางการแบบสวมเสื้อ official เนี่ย ให้ทุกคนรอนะครับก็เดี๋ยวพอย้ายและถ่ายรูปก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการขายนักเตะหกคน ขายให้ใคร และจะดึงใครมาบ้าง นี่ครับสโมสร Manchester United นะครับตกเป็นข่าวว่าจะขายนักเตะหกคนหกคนนี้มีใครบ้างคู่ที่หนึ่งเจสซี่ลินการ์ดกับฟิลโจน สโมสรที่จะดึงตัวไปก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งมีอ่าไข่นัก อี ที อยู่อะนะครับแล้วก็มาคอสโลโฮเนี่ยยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เขาจะออกจบฤดูกาลนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะไปแน่นอนส่วนแบ็คขวาเนี่ยเดียโก้ดาโล ดูเหมือนว่านะครับก็จะไปเหมือนกันเพราะว่าบิซาก้าอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ย เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้เนาะหกคนมีใครบ้างก็จะเป็นพวกมาคอสโซโฮฟิลโจนอะไรพวกนี้ครับที่ผมเคยบอกไปเนาะทีนี้เนี่ยผมมาโฟกัสคนที่จะเข้ามา คนที่จะเข้ามาในข่าวในวันนี้ครับก็พูดถึง มิลานชากิเนียกับคูลิบารี่อ่ะมิลานชากิเนียเนี่ยมีในข่าวต่อไปนะครับคูลิบารี่เนี่ย เป็นเรื่องของเงินล้วนๆผมบอกได้เลยนะคูลิบารี่เป็นเรื่องของเงินล้วนๆถึงแม้ว่าตัวนักเตะเองเนี่ยจะมีความจงรักภักดีต่อสโมสรเมื่อสโมสรต้องการเงินมันจบครับ นี่แหละเดี๋ยวรอดูกันนะครับนี่ย้ายออกหก มาสองเป็นตำแหน่งกองหลังนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเคลโอลาซาบาล มิเคลโอลาซาบาลนี่ผมไม่ค่อยได้ยินหรอกนะครับว่าเขาคือใครอ่ะแต่ในสื่อบอกไว้ว่าเป็นนักเตะของสโมสรเรอัลโซซิแดดตำแหน่งกองหน้าสวมเสื้อหมายเลขสิบอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตร เล่นตำแหน่งกองหน้าให้กับเรอัลโซซิแดดและก็ทีมชาติสเปนเออเนี่ยครับคือนักเตะคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย นะครับทีนี้ Manchester United จะมีโอกาสเหรอที่จะเซ็นสัญญากับเขานะครับคำตอบก็คือมีครับค่าตัวไม่เกิน ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่แมนยูต้องทุ่มนะครับก็ตามนี้นะครับย้ายจริงเดี๋ยวค่อยเห็นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองโตนี่มาเซียล กับมิรานชากิเนีย บางครั้งนะครับการซื้อขายนักเตะเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่า ในสื่อต่างประเทศเนี่ย มันไม่ได้ว่ามันจะต้องลงตัวเสมอไป เมื่อทั้งสองทีมเนี่ยมีเจตนาที่จะซื้อขายนักเตะซึ่งกันและกันนั่นก็คือผลประโยชน์ของนักเตะกับสโมสรครับ ตามรายงาน อินเตอร์มิลานต้องการมาเซียว เพิ่มอีกห้าล้านปอนด์ เอาชากิเนียไป อะไรประมาณนี้นะครับ อธิบายง่ายๆอ่ะอินเตอร์เอาไปเลยเอาตัวนี้มาเซียวเพิ่มเงินให้อีกห้าล้านปอนด์แล้วก็เอามิลานชากิเนียไปซึ่ง ได้คู่หูของแม็กควายทันที ทีนี้เนี่ยการเสริมทัพซานโชเนี่ยตอบโจทย์ได้หรือเปล่าล่ะในซัมเมอร์นี้เนี่ย และอองโตนี่มาเซียวฟอร์มในตอนนี้เนี่ย ยอดเยี่ยมคืออองโตนี่มาเซียวเนี่ยฟอร์มอะไม่สม่ำเสมอนะครับไม่ใช่นักเตะที่มีฟอร์มสม่ำเสมอเหมือนบรูโน่ เฟอร์นันเดส เขามีจุดแย่แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็อาจจะ drop ไปบ้างซึ่งก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งอะที่เป็นนักเตะคนหนึ่งอะที่ต้องเป็นอย่างนี้แหละทุกคนแหละไม่มีใครเก่งไปตลอดหรอกครับ ถ้าแมนยูเอา คู่กลางอะที่ตามหาอยู่คือชากิเนียเนี่ยจบเลย แต่ซิตี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยเขาก็ไม่เพาะเขาโอเค เขาก็ต้องการชากิเนียเหมือนกันเพราะชากิเนียมีคุณสมบัติโดดเด่นตรงนี้ว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในยุโรปครับ เครื่องการันตีมีตรงนี้ ได้รับการยอมรับจาก ลีกยุโรปนะครับฉะนั้นโอกาสที่แมนยูจะได้อองโตนี่มาไม่ใช่จะได้ชากิเนียมีแต่จะต้องปล่อยอองโตนี่มาเซียวไป ชัดเจนตามนี้นะครับลุ้นอย่างเดียวพอนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทียโก้คันทาร่ากันในวันนี้นะครับว่า อาจจะเลือก Manchester United มากกว่าลิเวอร์พูลนะครับจริงๆแล้วเหตุการณ์อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะเพราะว่าอะไรหนึ่งเรื่องราวของอาคันทาร่าเนี่ยเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลมาเกือบสองสัปดาห์แล้วแต่ดิวไม่ขยับครับ ลิเวอร์พูลดิวไม่ขยับเนี่ยถ้าใครดูในสรุปข่าวเมื่อเช้านะครับจะเห็นตัวเลขเลยว่าตลอดสามฤดูกาล ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เข้ารอบลึกๆยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็คว้าแชมป์ได้แชมป์สโมสรโลกทุกอย่างรวมกันแล้วอะ กำไรแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์แค่นั้นเองถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยมาก ถ้าเป็น Manchester United คว้าแชมป์อย่างนี้นะครับ รวยเละเพราะว่าแบรนด์ แบรนด์แมนยูสูงกว่าลิเวอร์พูลนะครับทีนี้เนี่ยอาคันทาร่าเนี่ยในสื่อระบุชัดมากครับว่าเลือก Manchester United มากกว่าลิเวอร์พูลสปอร์ตบิลเป็นคนรายงาน ผมไม่ได้พูดเองนะ ใจมาอยู่กับแมนยูมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับจริงๆแล้วนะถามว่าแฟนลิเวอร์พูลอย่างผมอะผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับก็ฟังอย่างเงี้ยมันก็ต้องฟังหูไว้หูนะเพราะว่ามันอยู่ที่นักเตะเลือกเขายังไม่ได้ย้ายมาเราคงไม่ต้องคิดแทนเลยว่าเขาจะชอบทีมไหน แต่ข้อเสนอที่ดีที่สุดจะเป็นสิ่งที่อาคันทาร่าเลือกครับก็ตามนี้นะครับในข่าวบอกไว้ว่าเขาอยากจะเลือกแมนยูมากกว่าลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุนนาร์โซชา เมื่อกี้เป็นเรื่องของราวของการย้ายทีมเนาะนะครับโซชาพูดถึงรวมๆ แมนยูต้องปรับใหม่ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ปรับใหม่แน่นอนเราจะต้องเจอแน่นอนแต่โซชาพูดในข่าวนี้ไว้ว่า ตามรายงานจาก The Daily Telegraph นะครับมองหานักเตะใหม่และโฟกัสอยู่กับสามนัดที่เหลือ โซชาพูดประมาณว่า เราไม่สามารถระบุทิศทาง ที่มันจะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือเราต้องเดินหน้าต่อไปตามคุณภาพของเรานั่นเองนะครับก็ ศักยภาพของทีมในเวลานี้เนี่ยต้องชนะคริสตัลพาเลซก็จงทำให้ชนะ แล้วโมเมนตัมอะไรก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมถ้าเลสเตอร์ซิตี้พลาดนะครับเชลซีผมไม่ไม่โฟกัสละเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำข่าวให้เชลซีนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของโซชานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้ผมไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับแมนยูเนาะแต่ว่าเอาแมนยูแบบโฟกัสโฟกัสไปนะครับขออนุญาตเลือกนิดนึงนะครับอ่าแรชฟอร์ด วันนี้นะครับข่าวดีของมาคัสแรชฟอร์ดอีกเรื่องหนึ่งก็คือแรชฟอร์ดเนี่ยได้รับรางวัลนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อ่าถ้าเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยคือเอาง่ายเนาะ สังคมยกย่องโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แรชฟอร์ดรณรงค์เรื่องของอ่าการบริจาคอาหารให้กับเด็ก แล้วก็สามารถโน้มน้าวให้รัฐบาลเนี่ย ให้ความสำคัญกับการดูแล กับอาหาร คนสูงอายุแล้วก็เด็กให้มากขึ้นซึ่งแรชฟอร์ดทำเป็นตัวอย่าง ให้ให้โน้มน้าวรัฐบาลทำได้ด้วยอ่ะเขาก็ทำจริงอ่ะ Manchester United University ได้มอบนะครับรางวัลดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้กับแรชฟอร์ดเป็นเกียรติประวัติของเขาขอแสดงความยินดีกับมาคัสแรชฟอร์ดด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่คู่หูของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันนะครับคู่หูก็เป็นก็เป็นประเด็นของข่าวนะเอ๊ะผมเอ๊ะมายังไงนะผมก็เลยแปลเอ้าแปลก็แปลนะครับล่าสุดนะครับเราจะเห็นได้ว่าเกมเนี่ยที่แม็กไกวร์เล่นกับลีดิเลิฟเนี่ยมักจะมีจุดอ่อนเสมอในเรื่องของการประกบนักเตะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันจาก อี เอส พี เอ็น บอกว่า แม็กไกวร์ยุ่งยากกับการหาคู่หู เออประโยคนี้ผมรู้สึกว่าลีดิเลิฟน่าจะเสียใจนะใครฟังอย่างเงี้ยเพราะคุณเล่นคู่ด้วยกันนะ แต่ลีดิเลิฟก็มีจุดบอดเยอะอ่าอย่าว่าแต่ลีดิเลิฟเลยแม็กไกวร์ก็พลาดถูกไหมครับทีนี้เนี่ยประเด็นเนี่ยคำว่าการหาคู่หูให้กันและกันเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มได้นะ คือไม่ขายดีดิเลิฟหรอกแต่หาอีกคนนึงเนี่ยมาเป็นคู่แข่งให้ดีดิเลิฟเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองความหมายของสื่อบอกว่าอย่างนี้ครับ มิลานเชกิเนีย ใช่หรือไม่ สมัยก่อนเรียวเฟอร์ดินานด์กับเนมันยามาติชอ่าเนมันยาวิดิช แม่สตัมกับซิบุตอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ หาให้เจอค่อยว่ากันชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวคู่หูของแม็กไวนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องน่าเรื่องสุดท้ายแล้วเนาะผมหาข่าวเนี่ยอืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืมหมดละหมดละ ข่าวแมนยูที่อัปเดตนะครับอันนี้มันเวลามันนานไปหน่อยไม่เอานะครับก็มาโฟกัสเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้เมื่อกี้โปรแกรมของแมนยูนะครับสามนัดที่เหลือของแต่ละทีมที่ลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบสุดท้าย ค่ำคืนนี้มีบอลครับ สดที่ทรูวิชั่นนะครับ เที่ยงคืน แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ ซิตี้ฉลองแน่ๆเลยเพราะว่า รอดพ้นจากแบนยุโรปสองปีนะครับเต็ม max ใช้คำนี้นะครับบอร์นมัธไม่รอด ไม่เอาดีกว่าไม่ชี้ชัดไม่ชี้ชัดนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลกับสเปอร์เที่ยงคืนเหมือนกัน ผมคงจะหลับก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ นิวคาสเซิลกับสเปอร์เนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแต่สเปอร์พื้นที่ยุโรปต้องการฉะนั้น ไฟแลบนะครับ ส่วนคืนวันพุธเหมือนกันนะครับเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับจะเป็นเบอร์นลีย์เจอกับวูฟแฮมตัน วูฟเต็มร้อย เพราะบอลยุโรปมีโอกาสลุ้น บีบแมนยูมาสักเหลือคะแนนเดียว ประมาณนี้นะครับแล้วก็บิ๊กแมตช์นะครับในค่ำคืนนี้อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลในเกมเยือนเนี่ยจะเน้นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะลิเวอร์พูลได้คว้าแชมป์ไปแล้วนี่แต่ว่า คำว่าเจอกับอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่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 มีทางยอมกันแน่นอนอาร์เซนอลต้องการพื้นที่บอลยุโรปนะครับเน้นแน่นอนโอซิลไม่มีชื่อมานานแล้วนะครับไม่ได้ลงเล่นมานานแล้วฉะนั้นแมตช์นี้ไม่แน่ใจว่าลงหรือเปล่านะครับเออขออนุญาตดูให้แล้วกันนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนี่ความพร้อมล่าสุดเป็นยังไงขออนุญาตดูคู่นี้ให้หน่อยเนาะเอาคู่เดียวแล้วกันนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวขออนุญาตดูข้อมูล อ่ะเจอแล้วครับ คู่นี้ อ่าสำนักข่าวต่างประเทศทำนายผล ให้ถ่าย สองสอง ครับคู่นี้อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับก็เอาให้คู่เดียวพอนะครับก็ทีมอื่นก็น่าจะพอมองออกนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในค่ำคืนนี้ติดตามได้ทาง ทรูวิชั่นส์ นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่นส์ นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่นส์ นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่นส์ นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่นส์ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ